สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมไม่ได้มากระโดดเชือกนะครับแต่จะมาตอบคำถามเพื่อนๆจากทางบ้านนะครับว่า เรากระโดดเชือกควรเลือกรองเท้าแบบไหนดีนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับผม ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ2คู่2ประเภทนะครับผมนี่ เห็นไหม ก็คือตัวนี้จะเป็น New Balance 530 นะครับผมเป็น Running ส่วนตัวนี้ก็เป็น Converse นะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละคู่ทีละแบบเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเก่าแล้ว <laughs> เป็นคู่ที่ผมใช้มานานมากนะครับใช้กระโดดเชือกด้วยแล้วก็ใช้ใส่ไปเที่ยวใส่ train อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมคุ้มมากคู่นี้เนาะคู่นี้นะครับผม มันเป็นเหมือนกับเพื่อนๆถามมาไหมอย่างเช่นรองเท้านันยางนะครับผมเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวของ Converse เนี่ยจะเป็นพื้นแบนนะครับผมพื้นแบน เนาะแล้วก็เป็นพื้นแข็งเหมือนกับนันยางเลยถามว่าใส่กระโดดเชือกได้ไหมใส่ได้นะครับผมแต่พอกระโดดไปนานๆสำหรับมือใหม่เนี่ยพอกระโดดไปนานๆเนี่ยจะทำให้อุ้งเท้าของเราเนี่ย จะรู้สึกเมื่อยนะครับผมพอเมื่อยแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเป็นรองช้ำเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำเป็นรองเท้า พื้นแบนหรือแข็งแบบนี้นะครับผมแต่ก็สามารถกระโดดได้ในจำนวนครั้งที่ไม่ได้เยอะนะครับผมอาจจะ200 ครั้งแล้วก็พักเซตหรือว่า100 ครั้งพักเซตหรือว่าวันนั้นกระโดดแค่500ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตอนนี้มาดู ตัว New Balance 530 นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว running นะครับผมหรือเป็นรองเท้าวิ่งนั่นเองเนาะซึ่งเหมาะกับการกระโดดเชือกมากๆนะครับเพราะว่าหัวรองเท้าของเขาเนี่ย ทำมา support ในการวิ่งนะครับผมไม่ได้แข็งมากแล้วตัวพื้นของเขาเนี่ยก็นุ่มด้วยนะครับผมเป็นการ support เท้าที่ค่อนข้างดีนะครับกระโดดได้นานกว่า ตัวนี้เพราะตัวนี้เนี่ย เห็นไหมมันแข็งนะครับจริงๆแล้วมันแข็งนะอันนี้มันใส่มานานแล้วมันเลยกดได้แต่จริงๆแข็งมากนะครับตัวพื้นเนี่ยแข็งมาก เนาะ คนไหนที่ มีรองเท้าวิ่งเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเอารองเท้าวิ่งมาใส่ กระโดดเชือกจะดีกว่านะกระโดดได้นานกว่าได้จำนวนครั้งที่มากกว่านะครับผมแล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยเขาก็จะ support เท้าเราเนาะเพราะว่า มีความนุ่มนะครับผม support เท้าเราได้ดีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่สอบถามมาหรือว่ายังสงสัยว่าเราเนี่ยควรใช้รองเท้าประเภทไหนก็แนะนำเลยนะครับเป็นรองเท้าวิ่งจะดีที่สุดนะครับสำหรับกระโดดเนาะแต่สำหรับคนไหนที่กระโดดมานานๆเนี่ยรองเท้าแตะก็กระโดดได้เพียงแต่ว่ามันกระโดดไม่ได้นานนั่นเองนะเพราะว่ามันไม่ได้ support เท้าเรา ดีที่สุดนั่นคือใส่รองเท้านะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้านักเรียนหรือว่ารองเท้าพื้นแข็งแบบนี้หรือว่าเป็นรองเท้าวิ่งก็จะดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันช่วย support เท้าเรานั่นเองนะครับการไม่มีรองเท้ากระโดดเนี่ยอาจจะต้องกระโดดกับพื้นที่นุ่มๆอย่างเช่นจิ๊กซอว์หนาประมาณสัก3มิลหรือ5มิลอะไรประมาณนี้เหมือนที่นักมวยเขาใช้กันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนที่ยังสงสัยว่าเลือกรองเท้าแบบไหนดีครูไก่ก็รองเท้าวิ่งก่อนเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับคนไหนที่ยังไม่มีรองเท้าวิ่งแต่อยากฝึกก็อาจจะเป็นรองเท้า นักเรียนก่อนก็ได้ เป็นรองเท้าผ้าใบที่เรามีก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วกระโดดได้เหมือนกันเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย